สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวฝั่งช้ายเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองพี่น้อง บ่ว่างเลยพี่น้องเอ้ยจนค่ำ จนค่ำจึงได้ถ่ายคลิป แต่เช้าขึ้นหลังคาพี่น้อง เร่งแฮง ขึ้นหลังคา หาก็ได้ลงมาหว่างค่ำนี่พี่น้องเอ้ย ขึ้นหลังคาแต่เช้าจนค่ำ หาก็ใส่คือใส่ค้างแล้วพี่น้อง หาก็แล้วแต่โค้งเนาะ แต่บ่ทันมุงพี่น้องเอ้ย แล้วแต่โค้งครับบ่ทันมุง ฟ้าวแล้วพี่น้อง เร่งงานฟ้าวแล้ว ถือว่าไวเติบเลยพี่น้อง ตีโครง ตีโครงหลังคามือเดียวแล้ว ถือว่าไวเติบ แต่ทางหน้ายังพี่น้อง ทางหน้ายังสิต่อออกมาอยู่ กับทางหลังบ้านพี่น้อง ทางหลังบ้านก็ห้องหนึ่งทางหน้าก็ห้องหนึ่ง ต่อออกมาเนาะ ต่อเป็นคนละชั้นพี่น้องคนละพัก เป็นทรงเฮือนโมเดิร์นเพิ่นว่า มักคักพี่น้องทรงนี่ กำลังดังกำลังฮิต ทรงโมเดิร์นว่าซั่น กำลังสิต่อออกมาทางหน้าพี่น้องเอ้ยเกาะออกมาทางหน้า ทางเทิงหาก็ ยกโค้งแล้ว ตีโค้งยกโค้งแล้วพี่น้อง ยังแต่ทางหน้า ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นเวลาห้าโมงแล้วสี่โมงปลายห้าโมงแล้ว สี่โมงยังแล้วพี่น้องเอ้ย สิเข้าห้าโมงแล้ว ผู้ซอก็ซอพี่น้องผู้ ผู้ซอก็ซอ ผู้เจาะก็เจาะผู้ตัดก็ตัด ผู้ตีก็ตีอ้าว หลายแผนกพี่น้องเอ้ย ซอยกันมันจะแล้วไว ลายมือลายไม้ ลายไม้เฮ็ดเฮือนงามว่าซั่น บ่าวแทน กับสาวแคทมาพี่น้อง สบายดีพ่อพาม
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองเนาะที่มาเฮ็ดนี่ หากันยกโค้งแล้ว เบิ่นนี่ได้มุงบ่พ่อพาม ยังบ่ได้มุงอยู่ เบิร์นยังบ่ได้มุ่งอยู่
ได้ดีปลาลุงนะแม่ลูก เอาถุงยาก่อน
สบายดีน้องแทนน้องแทนหรือน้องเทนนี่นะ
น้องแทน
น้องแทน
ข้านข้านได้
มาลัดพอไข่บ่ พอไข่หรือไปสั่ง
อ้าว
อ้าวบ่ มาหลับอ้าวไข่บ่ มาหลับอ้าวไข่พี่น้อง
อ้าว
แพทไปทางแพทนะ ฮะ
รอโคกรอปลา
รอโคกรอปลา โอ้ยแพทน้อยเอ้ย
บ่ลึง คันลึงเบิ่งแหน่
คือนิ่งแท้น่ะนะบ่
บ่ลึง
คือเป็นคนโหผู้ดีแท้น่ะ ฮะ คือเป็นคนโหผู้ดีแท้น่ะ
ผู้ไปอยู่รถเข็นนำไอ้กันผู้
บ่ติงบ่นิ่งเลย โอ้หมอนี่ คือหูแท้วะ ทางนี้สิเป็นหน้าบ้านเด้อพี่น้องเด้อ หน้าบ้านทางนี้ กำลังเร่งมันอยู่พี่น้องมันค่ำเลย กำลังเร่งไม้เร่งมืออยู่เนาะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังเร่งไม้เร่งมือ ฟ้าวอยากแล้ว <laughs> เร่งสนั่นพี่น้องเอ้ย บ่ได้พักผ่อนเลย แต่เช้าจนค่ำ ฝั่งนี้สิเป็นทิศตะเวนตกพี่น้อง ยังบ่ทัน อันนั้น ยังบ่ทันใส่สียั่วอีกตัวหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าเพื่อสังกะสีมาว่าซั่น ย่านสังกะสีลื่น ตาตัดบาดมุงว่าซั่นพี่น้อง ตอนนี้ตาใจกำลังซ้อใหม่อยู่พี่น้องเอ้ย ผู้ซ้อผู้ใส่พี่น้องเอ้ย ซอยกันคนละไม้ละมือ สามัคคีคือพลังว่าซั่นพี่น้อง สามัคคีคือพลัง สามัคคีคือพลัง คนละไม้ละมือซอยกันพี่น้องเอ้ย จังแล้วไว้ น่ากับทางหลังบ้านพี่น้อง บ่ทันละต่อออกไปพี่น้องหลังบ้าน ปล่อยไงง่องพี่น้องเอ้ย ต่อใหม่ไงง่อง อ่ะเสียงพ่อบ้านพ่อแบนประกาศยังพี่น้อง ประกาศใส่โทรโข่ง ปากเลอ ฝั่งทางนี้สิเป็นหลังบ้านพี่น้อง หรือว่าทางทิศอัน ทิศเหนือพี่น้องเอ้ย เป็นทางหลังบ้าน ยังสิได้ก่อออกมาอยู่ห้องหนึ่งพี่น้องต่อออกมาห้องหนึ่ง เพิ่นเฮ็ดเป็นอีกภาคหนึ่งได้พี่น้อง เจ้าของเพิ่นว่าเฮ็ดเป็นอีกภาคหนึ่ง เฮ็ดเป็นอีกชั้นหนึ่งภาคหนึ่งพี่น้อง เจ้าของเพิ่นสร้างมันนั่นเนาะ ทางนี้เป็นหลังบ้านทางเฮือนครัวพี่น้อง เฮือนครัว เฮือนทำอาหาร การกิน เนาะ กำลังเร่งมือกันอยู่พี่น้องเอ้ย ค่ำอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ ค่ำมืดปืดตาอีกแล้ว เสียงพ่อแบนประกาศยังเด้ พ่อบ้าน ป้าแต่คือดูแต่ว่า เอ้า หยุดเฮ็ดหยังน่ะเห็นกล้องพอหยุดอยู่มาโลด อีกัน อะไร ดูขนาดมอนี่ ป้า ดูกระดอพี่น้อง ฝั่งนี้สิเป็นทิศ ตะเวนออกพี่น้อง ทิศตะเวนออก เฉียงเหนือ ทางนี้ตัดคือตัดค้างตัดซีญัวเรียบร้อยพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังตัดไม้เนาะพี่น้อง เพิ่นสิต่อทางหน้าบ้านออกไปพี่น้องเอ้ย ทางกำลังตัดไม้อยู่ <laughs> เห็นแล้วก็คือว่างามอยู่ได้พี่น้องเอ้ย คือว่าพอเบิ่งอยู่ได้คัน หากะยกโค้งแล้วได้นี่ ยังงามเติบเลย ถ้ามงถ่ายก่อเรียบร้อยนี่แฮ่งงามได้นี่ แฮ่งสิงามพี่น้องเอ้ย สอง สองเอ้ยน้องบ่ เอ้ยกับน้องบ่นี่นะ อยู่ดินพี่น้อง ลูกเอ้ยลูกน้องบ่ ดูขนาดพี่น้องเอ้ย อยู่ดินตักดิน มาฮอดนี้เราก็สิขอปิดคลิป เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสำบายดี